สวัสดีครับ วันนี้พบกับธดานะครับ วันนี้ธดาจะพาไปชม Yaris Play นะครับผมว่ามันเป็นยังไงตัวใหม่ที่เพิ่งออกมาล่าสุดเป็น Limited Edition นะครับ พันห้าร้อย คันนะครับผม
I can't think nothing better than spending my day with you. My life is sunny and better, girl, when I'm with you. She illuminates so bright.
ครับและนี่คือ Yaris Play นะครับ ไฟหน้า Multi Reflection นะครับ พร้อมกับไฟตัดหมอก กระจังหน้าแบบใหม่นะครับผม พร้อมด้วยกระจกที่ป้องกันแสงแดดนะครับ แล้วก็มีระบบ Safety Sense นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับผม ดีไซน์ล้อนะครับ เป็นล้อแบบใหม่นะครับ ล้อแม็กแบบใหม่ มีโทนดำออกม่วงๆนิดนึงนะครับผม เฉพาะ Yaris Play เท่านั้นครับครับ สปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ จะเป็นสปอยเลอร์สีดำนะครับ ที่ติดมาพร้อมกับตัว Yaris Play นี่เลยครับ ด้านในมีกล่องอเนกประสงค์ด้วยนะครับ ผมสามารถตัวท็อปจะมีครีบหูฉลามแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปชมภายในรถของตัว Yaris Ativ ตัว Play กันนะครับผมว่าด้านในเป็นยังไงกัน ครับ ด้านในของ Yaris Play นะครับผมมีเป็นเบาะ two-tone นะครับสองสี แล้วก็ที่พักแขนด้านข้างนะครับ จะเป็นสีม่วงตัดได้ได้สีขาวครับ พวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นะครับ ด้ามจับที่จับนะครับ ก็จะเป็นสีม่วงเหมือนกันครับ แล้วก็มาพร้อมกับคำว่า Play ที่ติดอยู่ตรงพวงมาลัยเลยครับ ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ และก็ที่กรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ กระจกตัดแสง แอร์ออโต้ครับ แล้วก็หน้าจอทัชสกรีนนะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับ ตรงช่องแอร์นะครับ ทั้งสองช่องนะครับ ให้ความโฉบเฉี่ยวนะครับ ประกอบด้วยเป็นตัดออกสีน้ำอ่าสีเงินนะครับ อมม่วงนิดๆ จะออกแบบม่วงๆนิดนิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงคอนโซลด้านนี้นะครับ จะเป็นสีม่วงเลย กระจกนอกจากลดความร้อนด้วยนะครับ แล้วก็ยังสามารถป้องกันเสียงจากภายนอกที่เข้ามาในตัวรถได้อีกครับ แถมมีกล้องหน้าด้วยนะครับ นี่กล้องหน้าที่ติดมากับตัวรถเลยนะครับ แล้วก็ตัว Safety Sense นะครับ ตรงนี้ป้องกันอ่ารถที่ออกนอกเลนนะครับ ครับ และนี่ก็คือ Yaris Play นะครับ ที่ธดาได้พาไปชมกัน เป็นไงบ้างครับ ครับ ถ้าสนใจตัว Yaris Play นะครับ ติดต่อได้ตามรายละเอียดด้านล่างนี้เลยนะครับ
Oh, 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 oh. Nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want no.